สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำวุ้นในลูกมะพร้าวถอดเสื้อค่ะ ค่ะ ก็จะมีมะพร้าวถอดเสื้อ มีน้ำมะพร้าวอ่อน มีน้ำตาล มีผงวุ้น ค่ะ ไปลงมือทำเลยค่ะ ให้เราเทน้ำมะพร้าวออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นแช่ผงวุ้นลงไปค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นสัก10 นาทีนะคะ คนให้ละลายแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้10 นาทีค่ะ พอครบ10 นาทีแล้วนะ จากนั้นเราก็มาตั้งเตาค่ะ เปิดไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนเบาๆนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คดูนะคะ ว่าวุ้นละลายดีหรือยัง ถ้าเขายังเป็นเม็ดๆอยู่แบบนี้นะคะ ยังนะคะ เราก็จะคนต่อค่ะ จนกว่าวุ้นจะไม่เป็นเม็ดนะคะ วุ้นละลายหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำตาลลงค่ะ ต้มไปจนกว่าวุ้นจะเดือดนะคะ คนไม่หยุดมือนะ เดี๋ยววุ้นเขาจะไหม้ก้นนะคะ ค่ะ พอเขาเดือดดีแล้วนะคะ วุ้นก็ละลายดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะวางพักเอาไว้ให้เขาคลายร้อนเล็กน้อยนะคะ ปิดแก๊สค่ะ วางพักให้เขาคลายร้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยนำไปใส่ในลูกมะพร้าวนะคะ ให้เขาคลายร้อนเล็กน้อยค่ะ มีฟองก็ช้อนฟองออกค่ะ วางพักให้คลายร้อนค่ะ จากนั้นก็คนให้เขาคลายร้อนนะคะ ให้คลายร้อนลงบ้างนะคะ แล้วค่อยนำไปหยอดใส่ลูกมะพร้าวนะคะ คนให้เขาคลายร้อนค่ะ ค่ะ พอเขาคลายร้อนลงบ้างแล้วนะคะ จากนั้นก็นำมาเทใส่ลูกมะพร้าวเลยค่ะ เทใส่ให้เต็มเลยนะ ค่ะ หลังจากเต็มแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะวางไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ วางไว้ให้เซ็ตตัวค่ะ ค่ะหลังจากที่เขาเย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผ่าค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะสวยๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นชิมกันค่ะ แช่เย็นๆหวานชื่นใจ ชื่นใจค่ะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ ค่ะวุ้นในลูกมะพร้าวถอดเสื้อเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ